เรามาถึงที่งานแล้ว จีลืมหยิบกล้องมาทุกคนก็ต้องใช้มือถือถ่ายนะคะ เดี๋ยวเข้าไปลงของกันแต่ว่าจริงๆรถจีมีมาแค่นิดหน่อย เดี๋ยวรอรถพี่อิมอีกคันรถที่บ้าน นี่นะคะ ทีมงานของเรา มีพี่อิม พี่พุทธแล้วก็น้องมืด ของบูธเราอยู่ตรงนี้ ออนไลน์แอนมารี ถ้าจีมาขนคนเดียวก็คือตุยเย่วัตนาเบะเอกุ อันนี้เป็นตัวอย่าง คือเมื่อกี้แบ่งมารถจีเพราะว่าคิดว่าจะใส่คันนั้นไม่พอ แต่สรุปคันนั้นที่เหลือเยอะมาก ไหวป่ะพี่มืดได้อยู่เนาะ เดี๋ยวพี่ถืออันนี้เอง เนี่ยก็คือลังเนี้ยมันใหญ่ใช่ไหมทุกคนแล้วบางทีเวลาน้องมืดนั่งคนเดียวอ่ะเขาจะต้องยกขึ้นยกลงอ่ะแล้วมันหยิบของยากนะคะจีอ่ะก็เลยไปซื้อมูจิมาที่เป็นแบบนี้ แต่ทีเนี้ยมันไม่พอเพราะเนี่ยคือกี่อันเนี่ย8อันแล้วใช่ปะ1 2 3 4 5ไม่ใช่เนี่ย10อันแล้วมันก็ยังไม่พอ ก็เลยต้องไปซื้อมาเพิ่มเมื่อกี้นี้นะคะที่อยู่ข้างใต้นี้เพื่อมาใส่จากลังเนี้ย เวลาหยิบอ่ะน้องเขาจะได้หยิบแค่เลื่อนแบบเนี้ยมันก็จะง่ายกว่าเวลาเรามาขายของอ่ะ สงสารน้องต้องยก ความพยายามในการตั้งกล้องของจี จีไม่มี griptok อะทุกคนมันตั้งไม่ได้ อยากให้ทุกคนแบบดูไปด้วยตกไหมเย่ อันนี้คือเวลาเราจะกลับเราก็จะต้องคุมไว้แบบนี้ไม่งั้นของมันจะหายได้ทุกร้านเขาก็จะคุมไว้ประมาณหนึ่งก็ต้องล็อกผ้าไว้
ฮัลโหลทุกคน morning นะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการออกบูธของเราแล้ว เดี๋ยวขอลงไปทานข้าวก่อนตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะคะจีแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็ตรงดิ่งไปที่บูธเลยเนาะไปตั้งบูธกัน วันนี้จีมีอีเวนต์ตอนบ่ายด้วยอาจจะแวบออกไปแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวสาย
ถึงงานแล้วทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2พอดีนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้คือร้อนมาก ร้อนมากทุกคน เดี๋ยวจีต้องไปอีเวนต์ต่อนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเก็บของที่รถแล้วนั่ง Grab ไปกัน จะได้กลับมาง่ายไม่งั้นนะไม่มีที่จอดรถได้แอบให้ดู รถเยอะมาก จีมาถึงแล้วนะคะ คือรถติดมากนี่ออกจากเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่5 โมงเย็นน่ะ แล้วประเด็นคือดีที่ไม่เอารถไป เพราะว่ารถอะไม่มีที่จอดแบบที่จะออกอะก็ยังออกไม่ได้เลยทุกคนดู คือแน่นเอียด ลืมถ่ายเลยทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ นี่พี่พีเพิ่งมาแล้วก็ ไปต่อแถวซื้อข้าวมา ได้มาก่อนหนึ่งอันก็เลยมาแยกกันกินก่อน
อร่อยมาก
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะทุกคน ทุกคนอยู่ตรงนี้นะ ดีเราไม่เห็นเอมี่เลย ที่นั่งแบบ VVIP ไปไหนอะกินกันเลย กินด้วยกันก่อนดิ เฮ้ยเดี๋ยวไว้ให้ชิ้นหนึ่งเหรอ
ขายไปกี่ตัวแล้ว
ขายได้อีกมากันได้อีกนะคะ กว่าคลิปนี้จะออกอ่ะ ก็คือ
งานหมดไปแล้ว
2022อ่ะน้องมาช่วยขาย พกน้องมาด้วยน้องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรตัว
ตุ๊กตาเทพ
เงินตัวทอง
ฟังดูไม่ดีเลย
ตัวนำโชค
เออ ตัวนำโชค ค่อยฟังดูดีหน่อย ไหนมีอะไรมาขายบ้าง
พามาดู มีเดรส อันนี้เป็นรุ่นใหม่ จริงๆมีลายสกอตด้วยแต่ว่าโซเอาไปแล้วค่ะ
ทำมาน้อย
ทำมาน้อยทำมาน้อย มีอันนี้ด้วยเป็นเสื้อรุ่นใหม่ มีไซส์นะคะ ใครใส่แบบไซส์ M ไซส์ L ก็ซื้อได้ อันนี้เป็นเดรสแบบที่พวกเราใส่อยู่ นี่ขายของ มีทั้งหมด 6 สีนะคะ 6 สี 3 ไซส์เผื่อใครสนใจก็เข้าไปดูใน IG ได้เนาะ มีสติกเกอร์ทำหลายอย่างมากเลยนะเนี่ย มีสติกเกอร์แล้วก็มีกระเป๋าโฮมแลนด์นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ ความพิเศษก็คือถ้าใครมาซื้อที่บูธเวลาไปออกบูธอะจีจะให้เลือกสติกเกอร์แบบหยิบเองได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
เขาขอฟรีได้อันหนึ่ง
ถือว่าเป็นแบบว่าสมนาคุณที่อุตส่าห์มาหากัน ยูขโมยป่ะ
ขโมยอะไรล่ะของเขา
อยากเลี้ยงมากอยากเลี้ยงมอลทีสอยากเลี้ยงมาก
เก็บตังค์เก็บตังค์
แต่นี้มันไม่ใช่แบบ teacup นะใช้ปกติ
ใจนี้โอเคแล้ว
อุ้ยใช้ปกติก็โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไปดูหมาก่อนบ๊ายบาย
ใช่ อ๋อ
ชอบใช่ไหมคะ ชื่อพาโน ไม่ใช่น้องนายนั่นมันพี่
<laughs>
พี่ชายเหรอ ชื่อพาโน ก็พอแล้ว อ๋อเรียกพี่ก็พอแล้ว น้องเรียกป้า
น่าสงสาร
คน ตะคริวกิน
เตะบอลไม่ได้เตะแต่คิวกินเฉย
ตะคริวกินเจ็บมากเลย อุ้ยมันมาอีกแล้วดูดิโอ้ยพี่ดันแรงกว่านั้นขอแรงๆเลยดันขึ้นหักมา โอ้ยเจ็บมากเลยพี่เจ็บมากเลย ยืนเยอะไปอ่ะทุกคนที่ยืนมาตั้งแต่กี่โมงอ่ะมาแต่
บ่ายสอง
ไฟครับแล้ว บ๊ายบาย น้องวุฒิด้วย น้องวุฒิอยู่ข้างหลังไหวไหม สงสาร
ขณะนี้เป็นเวลา 2:00แล้วนะคะจีกำลังจะมาปริ้นออเดอร์ Lazada ก่อน แต่ประเด็นคือโน้ตบุ๊กเป็นแบบนี้อีกแล้วทุกคนขออภัยในความสกปรกจอมันดับอะเห็นป้ามันดำหมดเลยแต่จริงๆคือมันมีจออยู่นะแต่มันเหลือให้จีใช้ได้เท่านี้ เซ็งเป็ด
เช้านี้อยากใส่กางเกงตัวนี้นะคะ แต่ว่าจีเป็นโรคจิตทุกคนจีชอบใส่กางเกงที่มีรีดแบบขีดหน้านึกออกปะแต่บางทีแบบพี่เลี้ยงจีพี่สอนนะคะ จะไม่ได้รีดขีดหน้ามาให้ เราอะใช้เตารีดไม่เป็นเราก็เลยจะมาใช้ที่หนีบผมในการหนีบให้มันเป็นจีบแบบนี้ นี่เป็นทริคนะเผื่อใครแบบว่าอยากได้กางเกงสวยๆนะคะ ก็เอากางเกงมารีดให้มันมีขีดข้างหน้าอีกเนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นมามันก็จะมีขีดอยู่ข้างหน้าแบบนี้ทุกคน
เห็น
เปลี่ยน
อ๋อจริงเหรอ นี่นะคะ
เหงื่อมันจะเปียก
เดี๋ยวมันอ๋อเอาไปเปลี่ยนอยู่เอามาเปลี่ยนไหมเนี่ย ล้อหมุนแล้วนะคะวันนี้หน้าจีเหมือนผีเลยอะแสงมันสะท้อนอะ ปกติก็ไม่ได้เอาเสื้อเดี๋ยวเอาสีฟ้าเปลี่ยนเอาที่บูธแล้วกันเนาะ
วันนี้ก็คือมอลลี่ทั้งตัวเลยนะคะ แต่ว่ากางเกงก็คือโซเอาไปนานแล้ว เป็นลุคแบบสบายๆ แต่กำลังมี plan จะทำกางเกงเพิ่มนะเผื่อใครชอบนะคะ มันเป็นเสื้อคู่กันกับกางเกง แต่ว่าอันนี้จีเอามาใส่แยกเอง เป็นผ้าลินินทั้งคู่เลย น่ารักไหม ใส่สบายมากจริงๆ ให้ดูเบื้องหลัง เรื่องมีอยู่ว่าร้านตรงข้ามเรานะคะ เขาใช้ผ้าเป็นสีจริงๆมันสวยแหละ แต่ว่ามันไม่เข้ากับ ร้านเรา เราก็เลยเอาผ้าสีขาวมา ติดเพิ่ม ทางเราก็คือเป็นฝั่งให้กำลังใจนะคะ นี่ <laughs> เราถ่ายรูปอย่างเดียว ไม่มีการช่วยใดๆ พาพาสู้ๆ อันนี้แอบมาให้ดูมาเร็วก็เลยมีเวลาให้ดู อันนี้เป็นเดรสรุ่นใหม่เนาะด้านหลังจะเป็นแบบผูกๆแบบนี้ น่ารักมาก แล้วก็มีกระเป๋าให้ล้วงด้วย ตัวนี้มีซับในนะไม่โป๊ส่วนอันนี้ก็เซลล์นะคะ แล้วก็มีเสื้อที่จีใส่อยู่ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลย มีสีเหลืองนี้ กับว้ายสีฟ้า นี่ที่ทางเราเคยใส่ไปแล้ว แล้วก็มีเดรสด้วย ส่วนกระเป๋านะคะ ก็มาครบทุกแบบเลยนี่ ตึดึง ใครมานะจีก็จะมีสติกเกอร์ให้ไปด้วยนะคะ สั่งสติกเกอร์พิเศษมาให้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะซื้ออะไรก็ได้ก็คือมาเลือกไปได้เลย คนละทาง ตอนนี้จัดบูธเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจีไปอีเวนต์ก่อน ตอนนี้กำลังจะบ่ายสองครึ่ง เรามีอีเวนต์ตอนบ่ายสามที่สยาม แล้วเดี๋ยววาร์ปกลับมาใหม่ อีกทีหนึ่ง แล้วประเด็นคืออุตส่าห์ตั้งใจว่าวันนี้จะเอาเสื้อมาเปลี่ยนเนาะ เพราะว่ามันต้องร้อนมาก แต่ก็คือลืมหยิบมา ฉันต้องอยู่ในร่างนี้ไปถึงเย็น
ภาพวาดให้มีกลิ่นนะครับ ก็คือ everyday คอมเมนก็เป็นเหมือน
ตอนนี้เป็นเวลา 4:30นะคะ แล้วรถข้างล่างสาทรก็คือติดมากทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกันแทน เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ไม่น่าจะได้ขายของแน่เลยแต่จีแอบกลัวอยู่มันไม่อันตรายใช่ปะ วะลุย ถึงงานแล้วนะคะ แวะมารับน้องหมีที่รถนี่จีติดมากต้องพาไปด้วย พร้อมกับยาพ่นจมูก โชคดีที่พี่วินเมื่อกี้ขับดีเนาะ ขับแบบสุภาพมาก เพราะปกติอะเวลาขึ้นมอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานอะทุกคนจีรู้สึกว่ามันอันตราย ดีใจมาถึงงานแบบยังมีแสง เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปริมเพียกันได้ไหม พ่อเราไปถ่ายรูปริมเพียกันได้ไหม เย้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับผม
นี่ไอติมนะคะรสมะม่วง เขาบอกว่าทำเองด้วยไหนขอดูหน่อย ของพี่มันเป็นรสสตรอเบอรี่ จีชอบกินไอติมละลายมากทุกคน
That I never got to say, but I won't take my time. Oh my God.
สติกเกอร์ล็อตใหม่มาส่งแล้ว อันนี้เป็นลายใหม่จากโฮมี่ส่งกันแบบกลางงานอีเวนต์เลยทุกคน นี่แล้วก็มีลายเดิมมา restock ด้วย อันนี้เป็นมอลลี่ลายใหม่แต่อันนี้ไม่ขายนะคะ เอาไว้แจกลูกค้ามอลลี่โดยเฉพาะ
I just don't know what to do, 'cause baby, yes, I'm crying for you. Time that we have spent together.
มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะเปิดไม่ได้อะ ทาดานี่น่ากินมากทุกคน ข้าวนี้น่าจะเป็นอัญชันเนาะ แล้วก็เป็นหมูกรอบแล้วก็ไข่ดองนะคะ แต่จริงๆจีกินไข่ดองไม่เป็นแหละ แต่เดี๋ยวลองดู มาออกบูธใช่ไหมทุกคน ค่าข้าวอ่ะ คือเขาไม่อนุญาตให้เอาอาหารข้างนอกเข้ามานะคะ ยังไงเราก็ต้องซื้อในเนี้ยทาน ซึ่งอันเนี้ยเมื่อกี้ที่จีถ่ายให้ดูอ่ะ3อันใช่ไหมมีของน้องมืดด้วยก็คือ700นอกจากจะขายของให้ได้กำไรแล้วต้องขายของให้ได้ค่าข้าวด้วยนะ ความเป็นชะนีอ่ะน้องก็ต้องนั่งพื้นแล้วก็ให้แบบ ให้พี่ๆนั่งเก้าอี้ มันไม่เหมือนกันหรอ
ของก็เป็นลิ้นวัว ทำดีนะ
สั่งได้ค่ะ ไอ้มาอีกแล้วใช่ทุกคนที่อยากเลี้ยงมาก
ของไม่ขายแล้วครับ เล่นกับหมาแทน
เรียบร้อยจังเลยเห่าบ้างไหมคะไม่เห่าว่าพันนี้ไม่ค่อยเห่าพันนี้ไม่ค่อยเห่า นี่นะคะ มีคนมาอุดหนุน ของน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ ช่วยขายของเก่งมาก โอ้โห เต็มปากเลยค่ะพี่น้อง มี member มาจอยนะคะ ฮัลโหล เจ้างาม ฝั่งนี้ say hello หน่อยค่ะ ชิลมาก ดอกดอยร้อนใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งพาไปฉี่มาเมื่อกี้
โอ้ ย
จะหลับแล้ว
น่ารักมากนี่นะคะน้องขิม ฮัลโหล
มีไอจีด้วยนะ
มี IG ด้วยเหรอ ฝาก IG ดอกดอยด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ ยกแผงเลยได้ไหมคะ
สวัสดีครับพี่
แอบถ่าย Shopping time ค่ะ อันนี้ร้านหมวกนะคะ ที่ทางเราใส่ประจำเลยสรีป อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งทุกคนชื่อว่าพมนะคะ นี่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 ไปดึง น่ารักมากเขาจะเป็นเหมือนแบบผ้าลินินเนอะแล้วก็เป็น handmade ทำเองทีละตัวเลยสุดยอดที่ชอบมาก อีกร้านของคุณเคียร่านี่ เป็นแบบเรียบๆเผื่อใครชอบเสื้อผ้าที่แบบ sustainable อ่ะใส่ได้นานๆ ดีงามหมดเลย นี่ชมหน้าเจ้าของร้านนะคะ คุยงานกันขยันขันแข็งมากเลย รู้สึกผิดเลยอ้าว คนนี้ก็มาด้วยจุดประสงค์อะไรคะเนี่ย <laughs> มือดึกนะคะ หิวแล้ว นี่อันนี้เป็นคาโบนาร่าแล้วก็ เบคอนปะเบคอนพริกแห้ง
วันสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ วันนี้มาในธีมคุมโทนแบบว่าขาวดำข้างหลังเทานะคะน้องมืดไหวไหม3 วันแล้ว เดี๋ยววันนี้จีมีไปรีวิวร้านออกเคนกับพวกปรางก่อนนะ เป็นเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่ๆไปคุยงาน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปส่งน้องมืดก่อนเนาะ ฝากอยู่ส่งด้วยได้ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจีจะรีบตามกลับมา แต่คิดว่าน่าจะเสร็จไม่เกินบ่าย 2อยู่แล้ว ไม่น่าจะกินกันนานขนาดนั้น แล้วก็เปิดร้านวันนี้วันสุดท้าย แต่ว่าเมื่อวานอ่ะมันมีโควิดใช่ไหมไม่รู้ว่าวันนี้คนจะยังเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ว่าที่งานอ่ะเขาก็พิมพ์มาในกลุ่มอะว่าแบบมีมาตรการตรวจแบบเข้มข้นขึ้น เหมือนวันก่อนหน้านี้มันไม่ได้เข้มข้นขนาดนี้เนาะเพราะว่าไม่ได้มีใครติดอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีใครมาเดินเล่นไหม
อะไรวะ อะไรวะ ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน
ทรงผมก็เหมือนคิมจองอึนเลย
ใช่เหมือนคิมจองอึน
เอาไว้นิดนึง
โอ้ยหน้ากากเบี้ยวอ่ะ คนที่แพ้มาสก์เท่านั้นถึงจะเข้าใจนะคะ การลองทิชชู่ ตอนนี้เรากำลังออกจาก
สีลม
ตรงสีลมสาทรเนี้ยแหละ เดี๋ยวจะไปที่งานเลย ตอนนี้บ่าย 2นิดๆแล้วเนาะเกือบบ่าย 3แล้วทุกคน
ใช่
ตอนนี้อากาศดีมาก เสียดายถ้าเมื่อวานไม่เกิดอะไรขึ้นจริงว่าวันนี้คนเยอะแน่นอน
ใช่
เพราะว่าอากาศดีสุดๆเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะ คือที่จอดรถอะมันเป็นปัญหามากทุกคน เพราะว่าพอรถมันเยอะมันเข้าออกกันลำบากนะคะ เขาก็เลยเหมือนไม่อยากให้จอดแบบนี้ แต่คือคันนี้มาจอดแล้วดูโดนแบบนี้เลย มีคนลืม wristband นะคะ ทาดา200 ตรงเนี้ย 100เดียว
ตัวผี
ตรงเนี้ย200
ตัวเพีย
ฮัลโหล
ได้แต่พวกจำนวนทวีปต่างๆเวลา
ตัวใหญ่กว่าเจ้าของแล้วนะ
ต้องดู ingredient ก่อนว่า
พาน้องมาดูวิวนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันเดี๋ยวเอารูปมาอวด ตอนนี้เกิด situation ขึ้นนะคะ เพราะว่าจีกับพี่พีคือปวดปูมากทุกคนหน้าเขียวเลยแล้วเราแวะไปเข้าห้องน้ำกัน ไม่ไหวแล้ว
กดเสียงต่ำแล้วนะคะ
ไม่ไหวแล้วจุดนี้
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ขนลุ กไปหมดแล้ว
ไหนโชว์ป้ายงาน
ขอตัวไปปลดปล่อยกันนะคะ จูบกันแล้วจูบกันแล้ว
พันแล้วพันแล้วพันเรียบร้อย
อยากเลี้ยงหมาดูก่อน เมื่อกี้ก็คือมีคนอุ้มน้องหมาไว้ใช่ป่ะเสร็จแล้วจีอุ้มน้องหมีอยู่ แล้วเขาก็มองน้องว่าเอ้ยเลี้ยงหมีเอ้ยเลี้ยงหมาเหรอเปล่าจ้ะเลี้ยงหมี เลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงหมีไปก่อน วันนี้อากาศดีมากเนอะ เนื่องจากว่ามันหมดที่นี่
อะไรอ่ะ
กระเป๋าไงที่นี่มันโซเอาแล้วเราก็เลยแบบเท็กซ์ไปทางออนไลน์แทน
เหรอ
นะจ๊ะ
ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนดีๆเปลี่ยนดีๆก่อน
งั้นเดี๋ยวค่อยถ่ายขอเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวคอมหลุด
เออเออ โอเค
มันไม่น่าดู คุณมาพี่พี
เนี่ยเห็นแค่ตา
โอ้ ได้เหรอเนี่ย น้อง
วันนี้กลับดึกเหรอคะ
พี่จันฮัลโหลบ๊ายบาย
ฝากร้านด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารักมาก พี่ก้อยด้วยแล้วพี่ก้อยหลบเลยอ่ะครู ทำไมล่ะ
ไม่ชอบออกกล้องไม่ชอบออกกล้องเพราะว่านี่ออกอยู่คนเดียว
อ๋อจริงเหรอโอเคโอเค ยังไงคะคุณแพรรี่
อ๋อไม่เรากำลังขับไฟเดย์กันอยู่ค่ะทุกคน
อยู่กับสองคนนี้นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะคะเก็บร้านแล้ว ไม่เสียงไม่เข้าเสียงไม่เข้า เมื่อกี้เราแอบขโมยธง แลนกับมอลลี่กลับไปแล้วเพราะว่าน่ารักมากนะคะนี่ เขาเริ่มเก็บกันแล้ว พี่ ตะดึงตะดึง โอเคค่ะขอปิด vlog นี้ตรงนี้แล้วกันเนอะเพราะว่าเหนื่อยมากนะคะอันนี้เก็บบูธแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วที่อยากให้ดูเพราะอยากให้รู้ว่าบางทีมาออกบูธอะมันไม่ง่ายเลยกว่าจะแบบมาเซ็ตกว่าจะมาตั้งบูธแต่ละทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเวลาเรามาเดินเล่นงานพวกนี้เราไม่รู้เลยนะว่าคนที่เขาตั้งอะเหนื่อยมากนึกออกปะ อยากให้มาเดินกันนะคะงานพวกนี้แต่ว่าหลังโควิดนะไม่เอาแล้วตอนนี้
นี่เจ็บหมดแล้ว จะไม่ออกบูธอีกแล้วสนุกดีนะแต่ว่ามันแบบมันโคตรเหนื่อยอ่ะ แต่ว่าเราอ่ะถ่ายวิดีโอที่เราไปช่วยน้องยก
ไหนสั่งเลยทำท่าสั่งงานหน่อย
แต่จริงไม่ใช่คนแบบนั้น
อ๋อ
แต่เราให้ฟังน้องมืดเนี่ยเป็นน้องสาวของพี่สอนพี่สอนเนี่ยเป็นมือขวาของพี่แดงถ้าเคยดูคลิปที่แบบทำผมมาทุกคนจะเห็นพี่แดงใช่ไหมพี่แดงเป็นพี่เลี้ยงที่เลี้ยงจีมาน่าจะเกิดเลยส่วนพี่สอนเนี่ยจะเป็นมือขวาของพี่แดงเวลามีอะไรพี่แดงก็จะเขาเรียกอะไรผ่านพี่สอนทุกคนจะงงว่าพี่เลี้ยงว่าจริงเพราะว่าแบบเหมือนทำโรงงานด้วยไงก็เลย มีหลายตำแหน่งทุกคนทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยอยากมาออกบูธแล้วก็จะถามแล้วว่าใครอยากมาอย่างเงี้ยน้องมืดอยากมาก็ให้น้องมืดมาปกติจะเป็นพี่อีกคนหนึ่งชื่อพี่ทุม
ทำหลายอย่างด้วย
งงอีกแล้วใช่อีกคนหนึ่งชื่อพี่ทุมแต่ตอนนี้พี่ทุมมีลูกเขาเรียกอะไรลูกอ่อนอะ
ลูกอ่อนใช่ลูกอ่อน
เล็กแบบว่าเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาไม่ได้เลยให้พี่มืดมาแทนนะคะ ตอนพี่พุทธนี่เป็นแฟนพี่มืดอีกทีหนึ่ง ส่วนพี่อิมก็อย่างที่บอกไปเป็น messenger คู่ใจจี โฮมแลนด์ทุกอย่างโฮมแลนด์สตูดิโอโฮมแลนด์คอสเมติกที่เป็นบอยทุกอย่างอ่ะลืมเอกสารตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอ่ะ
พี่อิม
ขับจากรามอินทราไปเอแบคบางนาคิดดู มอเตอร์ไซค์อ่ะโย
ที่สุดเลย
ทำได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวพอช่วยปีนเขาเก็บนะก่อนนะ
ไปพี่ไปช่วย ทุกคนอันนี้น่ารักมากนะคะเป็นตู้สติกเกอร์ ไม่ได้แอบให้ดู
ไปงานด้วยกันหมด
นี่น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ